ท่ามกลางความเวิ้งว้างของเอกภพมีวัตถุหนึ่งที่โดดเด่น ด้วยอุณหภูมิอันหนาวเย็นเกือบถึงขีดสุด นั่นคือเนบิวลาบูมเมอแรง เนบิวลาดาวเคราะห์วัยเยาว์ที่ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวเซนทอร์ห่างจากโลก 5,000 ปีแสง โครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ของมันคล้ายกับโบไทหรือปีกที่กางออก เกิดจากลมความเร็วสูงที่พัดเอาก๊าซเย็นจัดออกจากดาวฤกษ์ศูนย์กลาง การค้นพบในปี 1995 เปิดเผยว่าเนบิวลานี้มีอุณหภูมิต่ำถึง-272 องศาเซลเซียส ซึ่งเย็นกว่าการแผ่รังสีพื้นหลังของบิ๊กแบง ทำให้มันเป็นวัตถุที่เย็นที่สุดที่เคยพบในเอกภพ ภาพจากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลเผยให้เห็นรายละเอียดที่ไม่เคยมีใครสังเกตมาก่อน ตั้งแต่เส้นใยหมอกจางๆไปจนถึงโครงสร้างที่แตกต่างจากเนบิวลาดาวเคราะห์ทั่วไป แม้จะยังมีปริศนามากมายเกี่ยวกับการก่อตัวและวิวัฒนาการของมัน แต่เนบิวลาบูมเมอแรงยังคงเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าทึ่งและเต็มไปด้วยความลึกลับของเอกภพ เนบิวลาบูมเมอแรงเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์วัยเยาว์และเป็นวัตถุที่เย็นที่สุดในเอกภพเท่าที่มีการค้นพบจนถึงปัจจุบัน ภาพจากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลของนาซาและอีซาเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นว่าสายตาอันคมชัดของฮับเบิลสามารถเผยรายละเอียดที่น่าประหลาดใจของวัตถุท้องฟ้าได้ ภาพนี้จากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลของนาซาและอีซาแสดงให้เห็นเนบิวลาดาวเคราะห์วัยเยาว์ที่มีชื่ออย่างน่าสนใจว่าเนบิวลาบูมเมอแรง มันตั้งอยู่ในกลุ่มดาวเซนทอร์ห่างจากโลก 5,000 ปีแสงเนบิวลาดาวเคราะห์ก่อตัวขึ้นรอบดาวฤกษ์สว่างที่ศูนย์กลาง เมื่อดาวปล่อยก๊าซออกมาในช่วงสุดท้ายของวงจรชีวิตของมัน เนบิวลาบูมเมอแรงเป็นหนึ่งในสถานที่แปลกประหลาดของเอกภพ ในปี 1995 นักดาราศาสตร์ซาไฮและนีแมน ใช้กล้องโทรทัศน์ซับมิลลิเมตรสวีเดนของ ESO ขนาด 15 เมตร ในชิลีค้นพบว่าเนบิวลานี้เป็นสถานที่ที่เย็นที่สุดในเอกภพที่เคยพบมา ด้วยอุณหภูมิ -272 องศาเซลเซียส ซึ่งเย็นกว่าศูนย์สัมบูรณ์เพียง 1 องศา แม้แต่การแผ่รังสีพื้นหลังจากบิ๊กแบงที่มีอุณหภูมิ -270 องศาเซลเซียส ยังอบอุ่นกว่าเนบิวลาดวงนี้ นี่เป็นวัตถุเพียงชิ้นเดียวที่พบว่ามีอุณหภูมิต่ำกว่าการแผ่รังสีพื้นหลัง คีธเทเลอร์และไมสครารอตตั้งชื่อมันว่าเนบิวลาบูมเมอแรงในปี 1980 หลังจากสังเกตเห็นด้วยกล้องโทรทัศน์ภาคพื้นดินขนาดใหญ่ในออสเตรเลีย นักดาราศาสตร์ไม่สามารถมองเห็นรายละเอียดที่ฮับเบิลเปิดเผยได้พวกเขาเห็นเพียงความไม่สมมาตรเล็กน้อยในแฉกของเนบิวลา ซึ่งบ่งบอกถึงรูปร่างโค้งคล้ายบูมเมอแรง อย่างไรก็ตามภาพความละเอียดสูงจากฮับเบิลชี้ให้เห็นว่าเนบิวลาโบไทอาจเป็นชื่อที่เหมาะสมกว่า กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลถ่ายภาพนี้ในปี 1998 แสดงให้เห็นส่วนโค้งจางๆ และเส้นใยลางเลือนที่ฝังอยู่ในก๊าซกระจายของแฉกโบไทที่เรียบเนียนของเนบิวลา รูปร่างคล้ายโบไทของเนบิวลานี้ทำให้มันแตกต่างจากเนบิวลาดาวเคราะห์อื่นๆ ที่สังเกตพบ ซึ่งโดยปกติจะมีแฉกที่ดูเหมือนฟองอากาศที่พองตัวอยู่ในก๊าซ อย่างไรก็ตามเนบิวลาบูมเมอแรงยังอายุน้อยมาก อาจยังไม่มีเวลาสร้างโครงสร้างเหล่านี้ขึ้นมาได้ ทำไมเนบิวลาดาวเคราะห์จึงมีรูปร่างที่หลากหลายยังคงเป็นปริศนา รูปร่างโดยทั่วไปที่คล้ายโบไทของเนบิวลาบูมเมอแรงดูเหมือนจะเกิดจากลมความเร็วรุนแรงถึง 500,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่พัดพาก๊าซอันตราโคออกจากดาวฤกษ์ศูนย์กลางที่กำลังจะตาย ดาวดวงนี้ได้สูญเสียมวลไปมากถึง1 ใน 1,000 ของมวลดวงอาทิตย์ต่อปีเป็นเวลานานถึง 1,500 ปี ซึ่งมากกว่าวัตถุประเภทเดียวกันอื่นๆ ถึง 10 ถึง 100 เท่า การขยายตัวอย่างรวดเร็วของเนบิวลาทำให้มันกลายเป็นบริเวณที่หนาวเย็นที่สุดที่เคยค้นพบในเอกภพ ภาพนี้ถูกถ่ายโดยให้แสงตกกระทบเป็นเวลา 1,000 วินาทีผ่านฟิลเตอร์สีเขียว เหลือง แสงที่ปรากฏในภาพมาจากแสงของดาวฤกษ์ศูนย์กลางที่สะท้อนผ่านอนุภาคฝุ่น เนบิวลาบูมเมอแรงเป็นหนึ่งในวัตถุที่น่าทึ่งที่สุดในเอกภพด้วยอุณหภูมิที่เย็นจัดเป็นประวัติการณ์และโครงสร้างที่ไม่เหมือนใคร มันเผยให้เห็นกระบวนการวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ในช่วงสุดท้ายของชีวิต และยังทิ้งคำถามมากมายให้กับนักดาราศาสตร์ แม้ว่าจะถูกค้นพบมาหลายทศวรรษแล้ว แต่เนบิวลาดวงนี้ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขความลับจากการศึกษาของมนุษย์ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาน่าสนใจเกี่ยวกับความลึกลับของเอกภพ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ